ให้พี่น้อง ชาวไทยทุกท่าน โปรดให้กำลังใจพวกผม และได้เฉลิมฉลอง ในวัน สิ้นปีและขึ้นปีใหม่ ในปีนี้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนชายแดนของพวกผม สัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และเข้มแข็ง
สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องชาวไทย วันนี้มาสวัสดีปีใหม่ 2569 ขอมอบของขวัญให้กับพี่น้องชาวไทย คือการยึดคืนพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย ให้กับพี่น้องชาวไทย
สวัสดีครับ พวกผมจากหน้าแนวฐานปฏิบัติการห้วยบอนขอสวัสดีปีใหม่ให้ชาวไทย และขอมอบของขวัญแผ่นดินนี้ที่เป็นของคนไทยให้ชาวไทยทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ พวกผมจากหน้าแนวฐานปฏิบัติการพยัคฆ์2ขอสวัสดีปีใหม่ให้ ชาวไทยทุกคน และขอมอบของขวัญแผ่นดินนี้ที่เป็นของคนไทยให้ชาวไทยทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
อันทยาฮัด ยกอกปึ๊บ สวัสดี พี่น้องชาวไทย พวกผมจากแนวหน้าฐานปฏิบัติการห้วยบอน ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทย และขอมอบของขวัญ ของแผ่นดินนี้ ให้กับชาวไทย เป็นของขวัญชาวไทยทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่นี้ พวกผมก็จะดูแลนะครับ ดูแลรักษานะครับแผ่นดินของเรานะครับไว้ให้ดีที่สุดนะครับ
และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ขอให้ประชาชนจงไว้ใจทหารชายแดน พวกเราจะปกป้องอธิปไตยของชาติไทยไว้อย่างสุดความสามารถ สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ
ในปีนี้นะครับทหารไทยไม่มีของขวัญใดจะมอบให้เท่ากับการทวงคืนอธิปไตย จากผู้รุกราน ให้ประชาชนชาวไทยทุกคนจงอุ่นใจว่า รอบพื้นที่อธิปไตยของไทยจะมีทหารไทย เฝ้าให้เสมอ
สวัสดีปีใหม่ชาวไทยทุกท่านนะครับ ผมในตัวแทนของทหารไทยณเนิน 225 ฐานปฏิบัติการวายุนะครับ ไม่ได้มีของขวัญมากมายอะไรครับ จะมอบให้ประชาชนคนไทยนะครับ นอกจากการที่ได้ยึดคืนแผ่นดินไทยและรักษาอธิปไตยของไทยไว้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยครับ วันนี้ก็อยากจะมาสวัสดีปีใหม่ พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ ก็ ของขวัญที่ทหารไทยจะมอบให้ได้ครับ ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่เราได้ยึดคืนพื้นที่ของประเทศไทยคืนทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ ผมขอเป็นตัวแทน ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณช่องละยี ผมขอมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนพี่น้องชาวไทย โดยการยึดพื้นที่บริเวณเนิน 284 ช่องละยีอย่างสมบูรณ์ 100% และจะรักษาไว้ ซึ่งอธิปไตยและแผ่นดินไทย ไว้ด้วยชีวิตครับ
ของพวกเราขอมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับคนไทยทุกคน โดยการยึดพื้นที่คืนแผ่นดินไทยบริเวณช่องอายีได้ 100%ครับ
สิ่งที่ทหารพรานชุดดำมอบให้เป็นของขวัญแก่พี่น้องชาวไทย คือสามารถยึดพื้นที่ช่องตาเล็งได้เป็นที่เรียบร้อย